โอ้สับอุ้ยโล่งมากเลยดู
มา ลุงอยู่ไหนอะ
ชอบเบาะมันสีน้ำตาลอะไร
เออ
เปลี่ยนเปลี่ยน
ไม่ชอบ
มันเป็นเบาะ
เปลี่ยน
เปลี่ยนเหรอ
ไฟฟ้าด้วยนะ
เปลี่ยนเปลี่ยนหมดลมเป่าตูดด้วย
มีน้ำเป่าตูดด้วย
ค่ะ
ตูดไม่เหม็น นั่งกับตูดไม่เหม็นเลย
นั่งแล้วมันไม่ร้อนไม่ระบายอันนี้สั่งทำ
มันไม่ร้อน อ๋อสั่งทำเลยเหรอ
ป้ายแดงเปิด
ค่ะสั่งทำ
ทำไม
ตัว
เสียมา
ลูกสาวป้าสมอนน่ารักจังเลยอ่ะ
รถยายสมอนคันใหม่
หา
ฮารามาก
ฮะ ทำไมลูกสาว
หา
เลย
น่ารักมากเลย
ก็ไม่รู้เหมือนกันคุณป้า
แต่ก่อนนี่บ่นลูกสาวบอกลูกสาวไม่น่ารักเลย
อืม
พอลูกสาวซื้อรถให้ลูกสาวน่ารักมาก
เหรอคะ
เหรอ
มันยังไงแปลกๆไงก็ไม่รู้เลยลูกสาวดูคลิปดูให้รู้เลยนะแต่ก่อนเนี่ยสมองนี่บอกแต่ไปฮ่องกงก็ไม่โทรหาโทรหาก็ยากจะพบเจอก็ยาก
เหรอ
พอตอนนี้ไหมรถคันหนึ่งมาปั๊บโอ้ลูกสาวสุดยอด รถเลอ perfect ทุกคนเป็นอย่างนี้นะแม่เป็นอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ยแม่แต่ละคนเนี่ย โอ้โหอะไรเนี่ยเขารถใหม่ มีโกปิโก้ด้วยเหรอ
ได้นะป้ามีฝรั่งแบบมาจากนู่นด้วยนะ
แก้ง่วงเหรอ ฮะ
เนี่ยกล่องฝรั่งนะฝรั่งนะป้าหอมหอม
เอาฝรั่งเป็น
ทั้งวีทั้งวันเลย
ดูเชียร์ดูเชียร์เต็มที่เลย
เชื่อป้าเปิดกล่องดำๆอ่ะกล่องสี่เหลี่ยมน่ะ
เนี่ยเหรอ
กล่องอยู่ตรงนั้นนะคะ มันมี
ของจากต่างประเทศมีไหม
จะนั่นแหละในมือป้านั่นแหละ
กล่องดำเนี่ยกล่องสีน้ำเงินนะเนี่ย
เออ มองไม่เห็น
พ่อจะหากล่องสีดำอยู่
เปิด เปิดเปิดหอมจริงๆป้าหอมจริงๆ
เปิดยังไงอ่ะ
เปิดขึ้น
เอา
เนี่ยเหรอ
จ้าแกะหอมหอม
หอมจริง
หอมหอมกินติดปากเลยค่ะป้า
โอ
มีแอร์ด้านหลัง
้
กินนะเอาไปเลยค่ะป้า
ด้วย
ฮะ
มีที่บ้านมีอีก
จะมีอีกเหรอ
ค่ะ
งั้นเอาเลยนะงั้นอ่ะ
แต่หนูขอแค่สองอัน
ยังขออีกอ่ะ ยังขอคืนอีกเหรอ
ขอ หนูจะเคี้ยวตอนนี้
สร้างวาน
อื ม
หอมมากป้า
เหรอโอ้โห
หอมมาก
เออ
หอมหอมหอมติดปากเลย
ก็ขอให้รถคันนี้นะค้ำคูณค้ำคูณ
เออเออเออ
ค่ะ
นะเวลายายสมอนง่วงก็ให้ปลุกยายสมอน
ค่ะ
อย่าให้ยายสมอนหลับในรถเวลาขับนะทุกคน ก็โหลูกสาวน่ารักมากนะเจ้าอ่ะลูกมีบุญแล้ว ลูกสาวตอบแทนบุญคุณเจ้านั่งสบายๆเลย
ป้ามานั่งตรงนี้หน่อย
โอ้เสียงประตู
ฮะ
มานั่งฝั่งนี้
ก็ตุบตับเลย
ลงมานั่งฝั่งนี้หน่อย
มันไม่เคยขับจะไม่นั่งขวบไปหลงเหยียบมันปุ๊บไปทำไง
ได้มันไม่ได้สตาร์ท
เอ้าเข้าไปแล้ว
อ้าวลุงก็แย่
เดี๋ยวนั่งให้เดี๋ยวต้อง
โอ้ขอบคุณป้ามากเลย
ว่าแล้วต้องได้ไปหัดขับรถแล้ว
ป้ามานั่งเนี่ย ยายว่าจะพาป้าขับอยู่จำปาดงอยู่
ฮะ
ถ้าไปเที่ยวหน้า
จะขับลุยโคลน
เอาคันไหนคันเล็กคันไหนก็ได้
ให้ป้าเปิดกุญแจตอนนี้ไหม
ไม่ได้เปิดมันสตาร์ทเหยียบ
ฮะให้ป้าเปิดตรงนี้ไปเลยไหม
เหยียบเหยียบเหยียบเฉยๆมันก็สตาร์ทเลย
อ๋อ เอาค้ำคูณค้ำคูณ
ค่ะเหยียบสตาร์ทมันสตาร์ทมือสตาร์ทเท้าเลย
ไม่กล้าเดี๋ยวมันไป เดี๋ยว
เอาไว้เจอกันฉลองปู
ขับไม่เป็นเดี๋ยวมันไป ไป
รวยรวยรวยนะ
ดูคลิปดูให้รู้เลยนะแต่ก่อนในสมองนี่บอกต่อไปฮ่องกงก็ไม่โทรหาโทรหาก็ยากจะพบเจอก็ยาก พอตอนนี้ไหมรถคันหนึ่งมาปั๊บโอ้ลูกสาวสุดยอด เลิศเลอ perfect เป็นอย่างนี้นะแม่เป็นอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ยแม่แต่ละคนเนี่ย โอ้โหอะไรเนี่ยเขารถใหม่ มีโกปิโก้ด้วยเหรอ
ได้นะ ป้ามีฝรั่งแบบมาจากนู่นด้วยนะ
แก้ง่วงเหรอ ฮะ
เนี่ยกล่องฝรั่งนะฝรั่งนะป้าหอมหอม
ฝรั่งเป็นตัวได้ไหมอ่ะ
นี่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 ฝรั่งนี่กล่องสีดำๆนะป้าหอมมากๆเลย
ฮะ
หอมทั้งวี่ทั้งวันเลย
ดูเชียร์ดูเชียร์เต็มที่เลย
เชื่อป้าเปิดกล่องดำๆอ่ะกล่องสี่เหลี่ยมน่ะ
เนี่ยเหรอ
กล
ของกิ่นจากต่างประเทศไหม
องอยู่ตรงนั้นนะคะ มันมี
ของจากต่างประเทศมีไหม
แค่นั้นแหละในมือป้านั่นแหละ
กล่องดำที่ไหนกล่องสีน้ำเงินนะเนี่ย
เออ มองไม่เห็น
ก็จะหากล่องสีดำอยู่
เปิด เปิดเปิดหอมจริงๆป้าหอมจริงๆ
ขอยังไงอ่ะ
แคมรี แคมรีออกเสียงแบบฝรั่งถ้าคนไทยบอกคัมรี่
อ่านผิดนะเมื่อคืนแอนอ่านเป็น รถไปรถรุ่นรถแกทั้งนั้นที่คนที่ก็
โอ้โห ยายสมรนะฮะได้รถหรูนะฮะ โตโยต้าแคมรี่จากลูกสาว อ๋อตอนนี้ป้าก็ ไปนั่งเจิมให้นะฮะ
ได้ได้ลุงก็
โอ้ โห
ไปโชว์รถคันไหนยายสมรเนาะ ป้ายแดงด้วยออกแล้ว42งวดที่แล้ว
แล้วเขาจะออกอีก
มาข้างหน้าให้
ป้าบอกว่าอะไรนะยายสมรมีประโยชน์ใช่ไหม
อันนี้แหละอันนี้แหละ
เดี๋ยวพี่แอนกับ แอนก็มานั่งเบาะหน้า เอาข้าวกล่องเรียงแถวยาวเลย
ยายสมรก็ไปด้วยใช่ไหม
ได้
พี่แอนไม่ได้กับยายสมรเลย
ไป
เออ
แต่แอนก็นั่งหน้าแบบ
เออใช่
นั่งกลางก็ได้
ถูกแล้วไอ้นั่นก็ยายสมร
แกจะได้เป็นพี่จะ
จ้าจ้า
อ่า
โอเค
เอาข้าวขึ้นรถยายสมรด้วย
เปิดท้ายรถ
ค่ะ
เจ้าออกรถ1,800,000มาเพื่อใส่ข้าวกล่องดีมากเลย
ไป
ราคา800,000
นี่แหละ คุ้ม
แสดงว่าลุงแล้วตู้ลุงมาจอดไว้นี่แล้วนี่
เดี๋ยว
นี่มันว่างอยู่นี่ ตู้ลุงอ่ะมาจอดไว้นี่
เดี๋ยวก็จัด
ท่านบ่เรื่องตายกต้องตายดีเจ้าก็ได้
ฮะ
ดูทางท้าย
เสือพัน เสือเขาหาร้าน
คนที่เสือ
ไอ้คนสุรินทร์สุรินทร์เยอะมาก
นี่สุรินทร์จอมพระสุรินทร์เมือง
อันนี้สุรินทร์เมืองค่ะ
อันนั้นสุรินทร์อะไรนั่นน่ะสุรินทร์อะไรนั่นน่ะ
แต่ไปอยู่กับลุงกับป้า5 ปีแล้ว
อ๋อไปอยู่กับลูกค้า
ครับ
ไม่ได้คนสุรินทร์บุรีรัมย์ก็เลย
แล้วก็เลยเลือกมาสุรินทร์
เลือกมาสุรินทร์ค่ะ
ยายเนี่ยเจอคนสีขอเหมือนกันนะคะนี่ อำเภอปราสาทโอ้ยอำเภอศรีขอรภูมิ
ต้องเตรียมติ๊บไปใช่
เชียร์ให้ยาย เชียร์ให้ป้าซื้อรางวัลที่หนึ่งเลย
เหรอ โอ้บ่าวมืดบอกว่าถ้าเป็นอย่างนี้แจกติ๊บเลยถูกไหมโอ้
ส่งคือนะสุรินทร์เนาะ
เปิดท้ายรอแล้วค่ะ
ไปทะเลแล้ว
เปิดท้ายรอแล้วค่ะ
หรือว่ากลับบ้านไปแล้ว
อย่าก็มีประโยชน์นะใส่ข้าวกล่องได้ท้ายรถเขาอ่ะ
นี่ไงประโยชน์
อยู่แล้วนี่
ป้ายแดงให้ทำบุญครั้งแรกงานนี้
แดงด้วย
ไม่อ
ป้ายแดงทะเบียนอะไรคะ
อะไรนะ
แล้วเราก็จะได้นั่งคันแรกด้วย โอ้โห
นี่มันออกไปแล้ว
นี่เอาซื้อเงินสดนะครับ1,890,000
บางครั้งร่ำรวยเหลือเฟือเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเหลือเหลือ
ดูทองนะครับ
ยืนลึกขนาดไหนก็จะ
อะไรน่าสนใจหมดจะเป็นเล็บแกถ้าเหมือนคุณนายวรนาถนี่เล็บแกน่ากลัวมากเลย
อย่างเงี้ยเหรอ เอาเป็นปอบอีกพอละ
ไม่ลำบากค่ะคุณป้า
อย่างนี้เหรอ
ไม่ค่ะ
ยุบเลย
โทษนะคะคุณป้าเป็นคนที่ไหน
คนสีขอละมูล
เดี๋ยวค่อยไปเอา
อ้าว
เดี๋ยวไปเอาของกระเป๋าก่อน กระเป๋าออกก่อน
โอ้ยไปไปมามารู้จักกันอีกเอา
ตาอ่ำนำสกุลนพพิบูลนะ
อายุเท่าไหร่นะ70เท่าไหร่นะ
60 68
68
สวยมากเลย
แต่ละพักก็ห่างบ้านยายแค่ไม่กี่โล
ไม่กี่โลเอง ใหญ่แล้วใหญ่แล้ว
ขึ้นแล้วเหรอรถเข้าอ่ะ
ยัง
ขึ้นแล้วเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
เข้าอยู่ไหน
นู่นบนโต๊ะ
เอาข้าวไปใส่รถเปิดท้ายไว้รอแล้วนะ
ไปใส่รถยายสมอนเหรอ
ยายสมอเปิดท้ายไอ้ผ้าขึ้นไว้แล้วนะ
ไป
ไปไปเอาข้าว
ไปยายสมอนไปยกข้าวไป
ไปยกข้าวสิยกข้าวเลย
เดี๋ยวพอเอาข้าวขึ้นเสร็จค่อยถ่ายเนาะ เอาเดี๋ยวเราไปเอาตังค์ก่อน
เลย โอ้ ค่ะ ข้าวมันไก่
รถยายสมอนก็
กระเพราหมู ทุกกล่องเลยนะ
เข้าใจกันก่อนนะเพิ่มอีก200นี่ยุ่งเลย
อ่ะไป เดี๋ยว
เอาเลยนะครับเป็นกำลังใจให้ครับ
อันนี้
ไปเราหิ้วด้วย ใครยกนี่รวยครับ
ใครยกพี่รวยโอเคเดี๋ยวป้ายกหวย
ใส่รถยายสมอนให้หมดเลย
มีนั่งไปด้วยเหรอ
ค่ะป้าให้นั่งกับยายสมอนเพราะกลัวยายสมอน
เสือนั่งด้วยก็ได้นะ
กลัวยายสมอนเอาข้าวไป
เสือนั่งด้วยก็ได้นะ ให้เสือนั่งด้วย
เดี๋ยวต้องนั่งกับมืด
โอ้
จุจะบอกใครเที่ยวยายสมอน
จ๋า รถกว้างมากเลย ใส่ได้หลาย
หลังก็ไม่มีคน
เบาะหลังได้ไหมเบาะหลัง
ไม่มี
เบาะหลังมีคนนั่ง
ไม่มี
ไม่มีงั้นใส่เบาะหลังเลย
โอเคทางนั้น
ใส่เบาะหลังเลย
นั่งหน้าคนเดียว
ใส่เบาะหลังด้วย
ข้าวได้เย็นด้วย ไม่ร้อนแดด
มีเพื่อนนี่ไง ป้าแตนบอกให้พี่ไปกับยายสมอน
อ๋อพอดีเลย
โอ้ใส่ได้เยอะเลยเห็นไหม
เดี๋ยว
ถุงละ
เอาข้าวไปหมดเลย
นี่มันรถบรรทุกชัด
ซื้ออีกรอบหนึ่งนะรางวัลที่หนึ่ง
ใช่
ป้าใส่ได้เยอะมากเลย
หาได้เยอะมากเลยเหรอ
ค่ะป้าเปิดดูเลย เออนั่นแหละเปิดตรงนั้นเลยค่ะค่ะโอ้
นี่เหรอ
ใส่หูกว้างมาก
อย่าหลงทางเป็นอันขาด
ไม่งั้นเขาจะรอหิว
ถ้าจะรอได้หรือเปล่า
เดี๋ยวให้ยายสมรอยู่รถตรงกลาง
ห้ามหลงทางนะ
เออ
สำคัญมากกลัวหลงทาง
ไปไปไป
ไปเซลฟี่นะ
ต้องไปเอาหมูสดอีก
เดี๋ยวต้องไปเอาหมู
ยายสมร
เดี๋ยวขอ2 นาทีนะขอ2 นาที
เดี๋ยวขอนิดหน่อยขอนิดหน่อย
ย่างหนึ่งเดี๋ยวขอ2 นาทีนะขอ2 นาที
เดี๋ยวขอนิดหน่อยขอนิดหน่อย
ไปเอาหมูไปเอาหมูต่อ
ค่อยว่าจะเอายักษ์ป้าทำไมค่อยไม่ได้ป้า
จะไม่กลับกล้องเลย
โอ้ย
โอ้ย
ต้องโดนนึง
อ่ะโอเค
โอเคค่ะ
โอเคไปมา
เปิดตลอด
เออทะเบียนเอาเลขทะเบียนเอานี่
พี่เดีย
ไป
พี่เดีย
เอาเจ้าของร้านเขาถ่ายรูปโอเคโปรโมทให้ร้านหน่อยนะ
อันที่อุบลนะคะจังหวัดสุรินทร์
ข้างบนน่ะ โอ้ยขอให้ขากล่องมันหนีไปก็สู
ก็รออยู่นี่
เราไปจุดที่3ตอนนะ FC ก็คือไปนำ
รับของสด
หมูรับของสด
รับของสดต่อ
ครับ
หมูไก่
ครับผม
ตับไก่ตับ
ตับไก่